ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All ตามแนวทางสากลว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีเชื่อมโยงพื้นที่หนองคายและบึงกาฬได้เข้าร่วมกิจกรรมขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลและการส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในศาสนสถานและโบราณสถานในพื้นที่จังหวัดหนองคายโดยที่วัดโพชัยพระอารามหลวงในเมืองหนองคายได้มีพิธีเปิดให้บริการลิฟต์สำหรับขึ้นลงพระอุโบสถเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ที่ใช้รถเข็นให้สามารถขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวหนองคายรวมถึงชาวไทยชาวลาวได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมและทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ
หนองคายเรามีความพร้อมในการที่จะดูแลพี่น้องทุกกลุ่มก้อนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเคลื่อนไหวในเรื่องของการเดินทาง วันนี้เริ่มต้นน่าจะเป็นระดับแรกๆของในส่วนของวัด แล้วก็จะทำต่อไปในเรื่องของการ พัฒนาให้มีพื้นที่สิ่งอำนวยความสะดวก ในส่วนของราชการต่างๆเนี่ยเป็นนโยบายเป็นแนวทางปฏิบัติของทุกส่วนเมืองหนองคายร่มเย็นครับ อากาศดีอาหารอร่อยพี่น้องชาวหนองคายเป็นคนใจดีมากๆครับ แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ
วันนี้เป็นจุดเล็กๆที่เราคิดแต่ขณะเดียวกันมันเป็นจุดประกายแห่งความหวังและความคาดหวังของผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนวัดโพชัยเรานั้นเนี่ยเรายืนยันว่าเราจะทำตามสัญญาและก็ทำแล้วและต่อไปเนี้ยได้คุยกันเมื่อกี้นี้บอกว่านับเนื่องจากนี้เป็นต้นไป1 ปีด้านซ้ายมือเราจะเป็นสถานที่ที่เป็นลมหายใจของผู้คนเป็นสถานที่ที่ให้ความสะดวกแก่ผู้ที่ไม่มีความพร้อมเท่ากับเราในทุกกรณี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่นคราธานีค่ะ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดโพชัยค่ะหนองคายสบายดีอย่างยินดีต้อนรับนะคะ มากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพระไสยในมิติใหม่ค่ะ การพัฒนาการเข้าถึงในการมีลิฟต์นะคะสำหรับบุคคลทุกสภาพร่างกาย ทุกเพศ ทุกวัยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็ได้มีโอกาสได้มาเปิดกิจกรรม เปิดลิฟต์สำหรับทุกคนที่มีสภาพปกติและไม่ปกตินะคะ Tourism for All จากททท จากการท่องเที่ยวประเทศไทย รวมไปถึงภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ทุกองค์คาพยพก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่พื้นที่หนองคายสบายดีค่ะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม
หนองคายเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
สไตล์ไทยแลนด์ ผู้คนจากทั่วทิศทั่วแดน สุขใจเหลือแสนได้มาเที่ยวเมืองไทย